สำหรับยอดเงินที่เราได้ทำการถอนไปนะครับจำนวน 200 บาทนะครับผมก็ได้รับการอนุมัติยอดเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรวจสอบเรียบร้อยนะครับในวันที่ 12 เดือน 12 นะครับเวลาก็ 9:30 นนะครับได้รับเงินเข้า Truemoney Wallet เรียบร้อยแล้วจำนวน 200 บาทนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินที่ผมได้รับเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet นะครับผมจำนวน 200 บาทนะครับในวันที่ 12 นะเดือน 12 นะครับเวลา 9:30 นนั่นเองนะครับก็จากแอปเลยนะครับที่ผมได้ทำการถอนไปนะครับก็จ่ายเงินเร็วมากรอบนี้นะครับใครสนใจอยากจะลองเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet ดูได้ในคลิปนี้เลยฝากกดไลค์กันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับที่ได้ทำคลิปการถอนเงินไปจำนวน 200 บาทนั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็ได้รับเงินเข้าบัญชี Truemoney Wallet เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจำนวน 200 เลยนะครับใครสนใจเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet ดูได้ในคลิปนี้เลยนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับผมสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วก็ยังเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยทำเงินจากแอปนี้เลยก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดกันได้ฟรีนะครับที่ Google Play Store บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของการดาวน์โหลดนะครับก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยผมจะขึ้นชื่อแอปไว้ให้พร้อมกับรูปแอปนะอันนี้ก็เป็นแอปที่ผมใช้ในการเล่นเกมทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับจำนวน 200 ที่ได้รับกันมาล่าสุดนะครับก็คือผมถอนเงินจากแอปนี้ที่ได้ลงรีวิวไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดนะครับก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามนี้ได้เลยนะครับถ้าไม่อยากดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์แนะนำหรือว่าผ่านลิงก์การเชิญเพื่อนของผมก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งได้ด้วยตัวคุณเองเลยต่อมานะครับในส่วนของขั้นตอนการสมัครนะครับวิธีการสมัครของแอปนี้เนี่ยผมได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับว่าวิธีการสมัครเนี่ยสมัครแบบไหนอย่างไรเราสามารถดูด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมมีคลิปสอนไว้ให้เรียบร้อยแล้วในส่วนของวิธีการสมัครวิธีการถอนเงินและก็หลักฐานการถอนเงินนะครับผมจะอัปเดตให้ทุกคลิปเลยดูด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของเมนูจะอยู่ที่ด้านบนทั้งหมด 4 เมนูนะครับแล้วก็จะมีเมนูใหม่เพิ่มเข้ามานะครับอีก 3 เมนูรวมเป็น 7 เมนูนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเริ่มทีละเมนูนะครับจากด้านซ้ายนะครับไปขวานะครับด้านล่างสุดนะครับเริ่มแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของรูปโปรไฟล์ของเรานะครับหรือว่าบัญชีที่เราใช้สมัครนั่นเองตรงหน้านี้นะครับจะมีการปิดเสียงเปิดเสียงนะครับการใส่รหัสเชิญตรงนี้การใส่รหัสเชิญหรือว่ารหัสแนะนำเชิญเพื่อนเนี่ยเราจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ถอนเงินได้นะครับการใส่รหัสเชิญตรงนี้เนี่ยเราจะได้รับ 30,000 คะแนนเหรียญทองนะครับเพื่อที่จะเก็บสะสมเอาไว้ใช้ในการแลกเป็นเงิน Truemoney Wallet เราจะใส่หรือว่าไม่ใส่จะรับหรือว่าไม่รับก็ได้การที่เราจะใส่รหัสโค้ดตรงนี้นะครับมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยไม่จำเป็นต้องเป็นของผมนะครับรหัสโค้ดของผมเนี่ยจะใส่ด้วยความสมัครใจหรือไม่สมัครใจก็ได้ตามความสะดวกนะครับจะใส่หรือว่าไม่ใส่ผมก็ไม่ได้บังคับในส่วนของการกรอกโค้ดนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่2นะครับเมนูที่2เนี่ยก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนโดยการใช้คะแนนเหรียญทองของเราที่เราได้รับจากการเล่นเกม การทำภารกิจการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเข้ามาเนี่ยมันก็จะรวมให้เราตรงนี้ ก็จะมี 2 ช่องทางให้เราเลือกถอนนะมี Truemoney Wallet PayPal การถอนเงิน Truemoney Wallet นะครับไม่เชิญเพื่อนก็สามารถถอนเงินได้นะเมื่อเราเก็บคะแนนครบตามจำนวนนะครับ3,500,000 คะแนนหรือ 3.5M นั่นเองนะครับแลกเงินได้สูงสุดถึง 400 บาทนั่นเองนะตรงนี้เราจะทำการเชิญหรือว่าไม่เชิญก็ถอนเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลย วิธีการถอนเงินนะครับใส่ชื่อบัญชี Truemoney Wallet นะครับเป็นภาษาไทยได้ ชื่อจริง นามสกุลจริง แล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือ ถ้าคุณเป็นการถอนเงินครั้งแรกนะครับเขาจะมีการยืนยันอีเมล ยืนยันเบอร์โทรศัพท์นะครับเราจะต้องทำการยืนยันก่อนนะในส่วนของ PayPal เริ่มต้นที่ 100 แล้วก็ 200 บาทนั่นเองนะครับบันทึกการถอนเงินนะครับในคลิปนี้นะครับก็นี่เลย 200 บาทแอปนี้เนี่ยผมถอนไป 3 ครั้งนะครับรวมเป็นยอดเงิน 400 บาทนะครับจากการเล่นนะครับก็ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมนะเพราะว่ามันเป็นแอปเพิ่งมาใหม่นะครับต่อมานะครับในส่วนของเมนูที่3นะครับตรงนี้จะเป็นการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนนะครับตอนนี้เนี่ยเขาก็มีการ แจกเงินสดนะครับ300 ดอลลาร์นะครับเป็นกิจกรรมให้เราเข้าร่วมสนุกนะครับภารกิจนี้มีอะไรนะครับอันนี้จะเป็นการเชิญเพื่อนนะกดคลิกที่นี่เพื่อเชิญได้เลยสำหรับการเชิญตรงนี้นะครับทุกคนสามารถทำได้นะกดคัดลอกข้อความตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดเลยทุกช่องทางนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้เนี่ยเขามีกิจกรรมโปรโมชั่นนะครับ300 ดอลลาร์ให้เราร่วมสนุกในการครองอันดับนะครับถ้าเราเชิญเพื่อนนะครับติดอันดับ 1-20 เขาก็จะแจกเป็นเงินดอลลาร์ให้เรานั่นเองนะครับเราต้องเชิญเพื่อนนะถ้าไม่เชิญเราจะไม่สามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้เลยนะครับกิจกรรมนี้เหลือเวลาอีก 13 วัน 6 ชั่วโมงนะครับก็สามารถเข้าร่วมได้เลยต่อมานะครับกล่องของขวัญนะครับก็จะเป็นศูนย์โบนัสนะไม่ว่าจะเป็นการเช็คอินการทำภารกิจต่างๆตรงนี้เราสามารถตามภารกิจเงื่อนไขได้เลยนะครับถ้าเราอยากจะได้รับคะแนนเพิ่มเติมต่อมานะครับมาดูในส่วนของ3เมนูที่มาใหม่นะครับอันแรกเนี่ยก็อันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการติดตั้งดาวน์โหลดแอปทำภารกิจในการเล่นเกมต่างๆนะใครที่เป็นสายเล่นเกมเนี่ยก็สามารถติดตั้งดาวน์โหลดเกมตรงนี้ในการเข้ามาเล่นทำคะแนนได้เลยนะครับส่วนอันที่2นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับอันที่1เมื่อกี้นะครับคล้ายๆกันแต่ว่าจะมีในส่วนของการทำแบบสำรวจแบบสอบถามเพิ่มเติมนะเราก็สามารถกดเข้ามาทำเพิ่มเติมได้เลยนะครับประมาณนี้มีแอปให้เราเลือกดาวน์โหลดเยอะเลยต่อมาอันสุดท้ายนะครับเชิญเพื่อนจัดอันดับนะครับอันนี้เนี่ยเราก็สามารถเชิญจัดอันดับได้นะเป็นกิจกรรม300 ดอลลาร์นั่นเองนะครับส่วนการเล่นเกมก็ปกติเหมือนเดิมนะครับแต่ละระดับแต่ละเลเวลนะเล่นไม่ยากนะครับก็กดจิ้มจิ้มนะครับตามรูปได้เลยระดับของเกมเนี่ยก็ขึ้นตามระดับนะครับยิ่งสูงขึ้นก็ยิ่งยากขึ้นไปเรื่อยๆนะเป็นความท้าทายของระบบเกมนั่นเองนะครับก็ลองเข้ามาเล่นดูนะครับก็ประมาณนี้นะครับทางแอปเนี่ยก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะทุกคนใครที่สนใจก็ลองเข้ามาเล่นดูได้เล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับผมสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วก็ยังเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยทำเงินจากแอปนี้เลยก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดกันได้ฟรีนะครับที่ Google Play Store บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของการดาวน์โหลดนะครับก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยผมจะขึ้นชื่อแอปไว้ให้พร้อมกับรูปแอปนะอันนี้ก็เป็นแอปที่ผมใช้ในการเล่นเกมทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับจำนวน200ที่ได้รับเงินมาล่าสุดนะครับก็คือผมถอนเงินจากแอปนี้ที่ได้ลงรีวิวไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดนะครับก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามนี้ได้เลยนะครับถ้าไม่อยากดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์แนะนำหรือว่าผ่านลิงก์การเชิญเพื่อนของผมก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งได้ด้วยตัวคุณเองเลยต่อมานะครับในส่วนของขั้นตอนการสมัครนะครับวิธีการสมัครของแอปนี้เนี่ยผมได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับว่าวิธีการสมัครเนี่ยสมัครแบบไหนอย่างไรเราสามารถดูด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับมีคลิปสอนไว้ให้เรียบร้อยแล้วในส่วนของวิธีการสมัครวิธีการถอนเงินและก็หลักฐานการถอนเงินนะครับผมจะอัปเดตให้ทุกคลิปเลยดูด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของเมนูจะอยู่ที่ด้านบนทั้งหมด4เมนูนะครับแล้วก็จะมีเมนูใหม่เพิ่มเข้ามานะครับอีก3เมนูรวมเป็น7เมนูนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเริ่มทีละเมนูนะครับจากด้านซ้ายนะครับไปขวานะครับด้านล่างสุดนะครับเริ่มแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของรูปโปรไฟล์ของเรานะครับหรือว่าบัญชีที่เราใช้สมัครนั่นเองตรงหน้านี้นะครับจะมีการปิดเสียงเปิดเสียงนะครับการใส่รหัสเชิญตรงนี้การใส่รหัสเชิญหรือว่ารหัสแนะนำเชิญเพื่อนเนี่ยเราจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ถอนเงินได้นะครับการใส่รหัสเชิญตรงนี้เนี่ยเราจะได้รับ 30,000 คะแนนเหรียญทองนะครับเพื่อที่จะเก็บสะสมเอาไว้ใช้ในการแลกเป็นเงิน Truemoney Wallet เราจะใส่หรือว่าไม่ใส่จะรับหรือว่าไม่รับก็ได้การที่เราจะใส่รหัสโค้ดตรงนี้นะครับมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยไม่จำเป็นต้องเป็นของผมนะครับรหัสโค้ดของผมเนี่ยจะใส่ด้วยความสมัครใจหรือไม่สมัครใจก็ได้ตามความสะดวกนะครับจะใส่หรือว่าไม่ใส่ผมก็ไม่ได้บังคับในส่วนของการกรอกโค้ดนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่2นะครับเมนูที่2เนี่ยก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนโดยการใช้คะแนนเหรียญทองของเราที่เราได้รับจากการเล่นเกมการทำภารกิจการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเข้ามาเนี่ยมันก็จะรวมให้เราตรงนี้ก็จะมี2ช่องทางให้เราเลือกถอนนะมี Truemoney Wallet PayPal การถอนเงิน Truemoney Wallet นะครับไม่เชิญเพื่อนก็สามารถถอนเงินได้นะเมื่อเราเก็บคะแนนครบตามจำนวนนะครับ3,500,000 คะแนนหรือ 3.5M นั่นเองนะครับแลกเงินได้สูงสุดถึง400 บาทนั่นเองนะตรงนี้เราจะทำการเชิญหรือว่าไม่เชิญก็ถอนเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยวิธีการถอนเงินนะครับใส่ชื่อบัญชี Truemoney Wallet นะครับเป็นภาษาไทยได้ชื่อจริงนามสกุลจริงแล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือถ้าคุณเป็นการถอนเงินครั้งแรกนะครับเขาจะมีการยืนยันอีเมลยืนยันเบอร์โทรศัพท์นะครับเราจะต้องทำการยืนยันก่อนนะในส่วนของ PayPal เริ่มต้นที่100 และก็200 บาทนั่นเองนะครับบันทึกการถอนเงินนะครับในคลิปนี้นะครับก็นี่เลย200 บาทแอปนี้เนี่ยผมถอนไป3ครั้งนะครับรวมเป็นยอดเงิน400 บาทนะครับจากการเล่นนะครับก็ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมนะเพราะว่ามันเป็นแอปเพิ่งมาใหม่นะครับต่อมานะครับในส่วนของเมนูที่3นะครับตรงนี้จะเป็นการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนนะครับตอนนี้เนี่ยเขาก็มีการ แจกเงินสดนะครับ300 ดอลลาร์นะครับเป็นกิจกรรมให้เราเข้าร่วมสนุกนะครับภารกิจนี้มีอะไรนะครับอันนี้จะเป็นการเชิญเพื่อนนะกดคลิกที่นี่เพื่อเชิญได้เลยสำหรับการเชิญตรงนี้นะครับทุกคนสามารถทำได้นะกดคัดลอกข้อความตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดเลยทุกช่องทางนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้เนี่ยเขามีกิจกรรมโปรโมชั่นนะครับ300 ดอลลาร์ให้เราร่วมสนุกในการครองอันดับนะครับถ้าเราเชิญเพื่อนนะครับติดอันดับ 1-20 เขาก็จะแจกเป็นเงินดอลลาร์ให้เรานั่นเองนะครับเราต้องเชิญเพื่อนนะถ้าไม่เชิญเราจะไม่สามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้เลยนะครับกิจกรรมนี้เหลือเวลาอีก13วัน6ชั่วโมงนะครับก็สามารถเข้าร่วมได้เลยต่อมานะครับกล่องของขวัญนะครับก็จะเป็นศูนย์โบนัสนะไม่ว่าจะเป็นการเช็คอินการทำภารกิจต่างๆตรงนี้เราสามารถตามภารกิจเงื่อนไขได้เลยนะครับถ้าเราอยากจะได้รับคะแนนเพิ่มเติมต่อมานะครับมาดูในส่วนของ3เมนูที่มาใหม่นะครับอันแรกเนี่ยก็อันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการติดตั้งดาวน์โหลดแอปทำภารกิจในการเล่นเกมต่างๆนะใครที่เป็นสายเล่นเกมเนี่ยก็สามารถติดตั้งดาวน์โหลดเกมตรงนี้ในการเข้ามาเล่นทำคะแนนได้เลยนะครับส่วนอันที่2นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับอันที่1เมื่อกี้นะครับคล้ายๆกันแต่ว่าจะมีในส่วนของการทำแบบสำรวจแบบสอบถามเพิ่มเติมนะเราก็สามารถกดเข้ามาทำเพิ่มเติมได้เลยนะครับประมาณนี้มีแอปให้เราเลือกดาวน์โหลดเยอะเลยต่อมาอันสุดท้ายนะครับเชิญเพื่อนจัดอันดับนะครับอันนี้เนี่ยเราก็สามารถเชิญจัดอันดับได้นะเป็นกิจกรรม300 ดอลลาร์นั่นเองนะครับส่วนการเล่นเกมก็ปกติเหมือนเดิมนะครับแต่ละระดับแต่ละเลเวลนะเล่นไม่ยากนะครับก็กดจิ้มจิ้มนะครับตามรูปได้เลยระดับของเกมเนี่ยก็ขึ้นตามระดับนะครับยิ่งสูงขึ้นก็ยิ่งยากขึ้นไปเรื่อยๆนะเป็นความท้าทายของระบบเกมนั่นเองนะครับก็ลองเข้ามาเล่นดูนะครับก็ประมาณนี้นะครับทางแอปเนี่ยก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะทุกคนใครที่สนใจก็ลองเข้ามาเล่นดูได้เล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ